ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีเที่ยวปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์หากพูดถึงที่เที่ยวปราณบุรีนะคะ ที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของไทย ในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสำหรับศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีนะคะ เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการฟื้นฟูป่าชายเลนจากนากุ้งร้างแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองเก่าคลองคอยตำบลปากน้ำปาน อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เดิมพื้นที่แห่งนี้นะคะ เคยเป็นสัมปทานนากุ้งนะคะ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ป่าผืนนี้ได้ฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสำหรับตัวกิจกรรมนะคะ คือการเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติป่าโกงกาง นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวปากน้ำปานที่น่าสนใจหลายแห่ง อาทิวนอุทยานปราณบุรี อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด หาดเขากะโหลก และอื่นๆ ถือได้ว่าที่แห่งนี้นะคะ เป็นเหมือนสถานที่สำคัญของไทยอีกแห่งหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ เพราะป่าชายเลนนะคะ มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ ช่วยสร้างสมดุลทางธรรมชาติ และค้ำจุนชีวิตของคนสัตว์และโลกของเราค่ะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ